สวัสดีค่ะ กลับมาเจอเกตอีกแล้วนะคะ กับโซฟาตัวเดิม <laughs> มุมเดิมนะคะ ยังก็อย่าเพิ่งเบื่อฉากหลังกันนะคะ เพราะว่าบ้านเกดมันมีแค่มุมเดียวนี่แหละที่สามารถถ่ายวิดีโอแล้วมันออกมาโอเคนิดนึงนะคะ ก็วันนี้ก็เกดก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนฟังนะคะว่า culture shock หรือว่าวัฒนธรรมที่แบบว่าเกดมาเห็นแล้วมันตื่นเต้นแล้วมันแปลกคือเราอึ้งกับสิ่งที่เราเห็นนะคะ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกๆคนฟังว่ามันมีวัฒนธรรมอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ คนตุรกีชอบดื่มชามาก ชาตุรกีนะคะ เขาจะรักการดื่มชามากๆนะคะ อย่างร้านอาหารถ้าเราไปทานที่ร้านอาหารเนี่ยเขาก็ถ้าเกิดทานเสร็จนะคะ บางร้านเขาก็จะมีชามาเสิร์ฟให้เราฟรี หรือถ้าเราไปบ้านใครนะคะ บ้านไปเยี่ยมใครสักคนบ้านสักหลังเนี่ยเขาก็จะเสิร์ฟเราเป็นชา หรือถ้าเกิดว่าเขามีแขกมาบ้านเรา เราก็จะเสิร์ฟเป็นชานะคะ คือมันเหมือนมันเป็นวัฒนธรรมของเขานะคะ ในการดื่มชา เขาจะดื่มกันได้ตลอดเวลาเลย คือเช้ากับอาหารเช้าก็ต้องมีชา เที่ยงหลังมื้ออาหาร มื้อเย็น มื้ออาหารว่าง หรืออะไรก็แล้วแต่คือเขาสามารถกินได้ตลอดเวลา แม้แต่แบบเด็กเล็กๆนะคะ เขาก็ยังหัดแบบว่าดื่มชาโดยการแบบว่ากินแบบไม่ได้เข้มเหมือนผู้ใหญ่ก็จะแบบเจือจางนิดนึงให้มันแบบชาอ่อนๆนะคะ ก็มันเหมือนแบบเขาปลูกฝังกันมาตั้งแต่เด็กมันเหมือนเป็นวัฒนธรรมของเขามาแล้วนะคะ การดื่มชามันเป็นชีวิตจิตใจของเขาเลยตั้งไม่ว่าจะร้อนอากาศจะสี่สิบองศาขนาดไหนก็ยังต้องดื่มชาร้อนกัน ก็เผาไหม้กันไปนะคะ ข้างในร่างกาย อาหารเช้านะคะ อาหารเช้าของคนตุรกีมันก็จะเป็นวัฒนธรรมของเขานะคะ มันเหมือนเขาจะเชื่อว่าอาหารเช้าเนี่ยมันเป็นมื้อแรกเป็นมื้อที่สำคัญที่สุด ดังนั้นเนี่ยโภชนาการทางอาหารของเขานะคะ มันก็จะต้องแบบเต็มเขาเรียกว่าเขามันใช้คำว่าอะไรวะมันต้องสมบูรณ์มันต้องมีอาหารครบอะ <laughs> นะคะ ทั้งชีสสารพัดชีสนะคะ มีแบบ ห้าหก อย่าง หก ชีสนะคะบนอาหารเช้า แฮม ไข่ไก่จะเป็นไข่ต้ม ไข่เจียว ไข่ไข่คนอะไรก็แล้วแต่เปลี่ยนเปลี่ยนเวียนกันไปนะคะมีมะกอกดอง มีผักเป็นแตงกวา มะเขือเทศ มีแยมสารพัดแยมนะคะ แยมส้ม แยมสตรอเบอรี่ แยมลูกแพร แยมลูกพีช หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็มีน้ำผึ้ง แล้วก็มีอะไรอีกอะก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นไส้กรอก แล้วก็มีซูจุกซูจุกก็จะเป็นคล้ายๆไส้กรอกนะคะ แต่มันจะรสชาติคล้ายๆแหนมบ้านเรา จะออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ มีความเผ็ดๆนิดนึง เกดว่ามันคล้ายๆแหนม อร่อยดีค่ะ มันคืออาหารของเขามันจะต้อง แล้วก็มีขนมปัง ขนมปังขาดไม่ได้เลย คืออาหารเช้าของเขาเนี่ยมันก็จะมีสารอาหารที่ครบถ้วนนะคะ คือเราต้องกินให้มันอิ่ม แต่ว่ามันเป็น เบาๆอ่ะมันไม่เหมือนบ้านเรา <laughs> ต้องกินให้มันอิ่มต้องกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะในมื้อเช้า ดังนั้นอาหารเช้าของตุรกีเนี่ยก็จะแบบว่าเหมือนมีชื่อเสียงใครมาที่ตุรกีก็อยากจะลองกินอาหารเช้านะคะซึ่งอาหารเช้าในร้านอาหารนะตุรกีแพงมากทุกคนแพงจริงๆถ้าไปกินมื้อหนึ่งใช่ไหมอาหารเช้าเช้าถ้าแบบเต็มสูตรเลยนะก็ต้องมีแบบสองร้อยอ่ะสองร้อยเทเลสองร้อยเทเลก็คูณเป็นเงินไทยในตอนนั้นนะคะซึ่งตอนนี้ก็ค่าเงินอยู่ที่ห้าบาทนิดๆนะคะก็สองร้อยคูณห้าก็ประมาณพันนิดๆอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าราคาแพงนะคะถ้าเทียบกับอาหารมื้ออื่นๆในตุรกีมันก็ถือว่าราคาที่สูงนะคะแต่ก็ถ้าอยากลองสักครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ <laughs> ก็ไม่เสียหายอะไรเพราะไหนๆก็มาแล้วอะนะค่ะแล้วก็คนตุรกีเนี่ยเขาจะมีความเป็นแบบ Family สูงมากๆมีความเป็นครอบครัวแบบสูงมากนะคะแบบจนบางทีเรามาเกดมาแรกๆเนี่ยเกดยังแบบรู้สึกอึดอัดมากทุกคนคือเกดมาตอนแรกเลยใช่ไหมคะญาติพี่น้องในตระกูลเนี่ยมีกี่คนนะคะเขาก็จะขนกันมาแบบว่าอยากมาดูเราเหมือนจะมาดูเหมือนเออมาดูสะใภ้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะมาดูสะใภ้เขาก็จะมาพอเขามาแล้วก็เหมือนอย่างที่เกดเคยเล่าไปในวิดีโอก่อนๆนะคะแล้วก็ต้องเสิร์ฟชาเสิร์ฟขนมว่างของว่างวนเวียนวนเวียนอยู่นั่นนะคะแล้วแบบมาทุกวันคือเชื่อไหมว่าตั้งแต่วันแรกที่เกดมาจนแบบ สามสี่ เดือนเกดต้องเจอคนอย่างเงี้ยเกือบทุกวันนะคะ <laughs> ต้องไปพบปะผู้คนอย่างเงี้ยเกือบทุกวันคือเขามามาเหมือนมาเยี่ยมมาดูหน้าเรามาดูเราอะไรอย่างเงี้ยเกดไม่รู้นะว่าถ้าเป็นสะใภ้ตุรกีด้วยกันเนี่ยเขาจะมาอะไรกันอย่างนี้ไหมแต่เหมือนเกดมาแบบเป็นสะใภ้แบบต่างชาติอะไรเงี้ยเขาอาจจะอยากรู้ก็ได้ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงอะไรเขาก็มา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 เยอะมากทุกคนมาเกือบทุกวันคือแบบเกดนี่แบบอึดอัดอะ <laughs> มันจะมาอะไรกันนักหนาวะคือแล้วเขามาเสร็จนะคะธรรมเนียมของเขาเนี่ยเราก็ต้องไปบ้านเขาคืนเหมือนถ้ามีคนหนึ่งมาแล้วก็ต้องไปบ้านเขาคืนถ้าสิบคนมาเราก็ต้องไปคืนทั้งสิบคนอะคือเกดภาษาก็คุยกับเขาไม่ได้ใช่ไหมตอนนั้นมาแรกๆก็คุยไม่ได้คือไม่รู้เรื่องก็ไปอ่ะนั่งอยู่ฟังเขาแบบล้อมวงคุยกัน สามสี่ ชั่วโมงก็นั่งแบบ ค่ะอืมอืมยิ้มอย่างเงี้ยคือแบบกูมาทำอะไรที่นี่วะอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันน่าเบื่อมากทุกคนเอาจริงใช้คำว่าน่าเบื่อเลยเพราะว่าคือถ้าใครนึกภาพออกใช่ไหมเหมือนเราเป็นแบบว่าสิ่งที่ไม่เหมือนคนอื่นเขาอะเราพูดกับเขาไม่ได้อะแล้วคือเขาก็พูดเกี่ยวกับเราอะถามเราว่าเป็นยังไงทำอะไรคือมันก็พูดไม่ได้ใช่ไหมเรารู้ว่าเขาพูดเรื่องเรานั่นแหละแต่คือเราก็ คันปากอยากพูดมากแต่มันพูดไม่ได้อะเข้าใจไหมเออนั่นแหละค่ะมันก็เลยแบบอยู่อย่างเงี้ยวนเวียนวนเวียนจนถึงทุกวันนี้มันก็จะมีแบบญาตินะคะเขาก็จะแบบไปมาหาสู่กันนะเงี้ยคือคือไปมาหาสู่กันเรื่อยๆอ่ะจะใช้คำว่า อะไรวะแบบเขามีความเป็นรักใคร่กลมเกลียวกันในครอบครัวนะคะลุงป้านะอาญาติฝั่งพ่อฝั่งแม่อะไรเงี้ยแล้วคือบ้านแฟนเกดนะญาติพี่น้องรวมกันน่าจะได้หมู่บ้านนึง เยอะมากนะคะ หลังจากแต่งงานเสร็จแล้วก็จะต้องไปเดินสายขอบคุณเขาอีกนะ ไปไปเยี่ยมเขานะคะ ก็มีของกำนัลเล็กๆน้อยๆนะคะ อาจจะเป็นผ้าขนหนูปลอกหมอนผ้าห่ม หรืออะไรเล็กๆน้อยๆที่แบบเป็นของกำนัลของแต่งบ้านอะไรก็ได้นะคะ เล็กๆ เอาไปให้เขาไปฝากเขาอะไรเงี้ย ไปเยี่ยมเขาแล้วเขาก็จะเอาเงินใส่ให้เรากลับมาเป็นการตอบแทนนะคะ หลังจากแต่งงานนะ เกดไม่รู้ว่าเออแต่ละภาคแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาเป็นเหมือนกันไหมแต่ว่าเออครอบครัวสามีเกดเขาทำกันอย่างนี้นะ เหมือนตัวเองเป็นสสนะคะ ก็ไม่ปาน <laughs> ก็จะไปเดินสายเยี่ยมนะคะ เอาของไปกำนัลเขานะคะ ก็ได้ตังมาบางคนก็ให้มา ห้าสิบ หนึ่งร้อย สี่สิบ ยี่สิบ อันนี้เป็นเงินตุรกีนะคะ แล้วก็ไปคูณค่าเงินไทยก็จะประมาณนั้น แล้วก็คนตุรกีนะคะ ถ้าเกิดว่าเรานั่งกันอยู่หลายๆคนเนี่ย ถ้ามีคนใดคนหนึ่งจามนะคะ ทุกคนเหมือนแบบว่าอัตโนมัติอะพูดขึ้นพร้อมกันนะคะ ว่าเหมือนเป็นการอวยพรให้แบบให้มีอายุยืนยาวนะคะ เหมือนเขาเชื่อว่าการจามเนี่ยมันจะทำให้หัวใจเราหยุดเต้นเราอาจจะเสียชีวิตได้นะคะ ถ้าเราจามเขาก็จะพูดขึ้นมาแบบเหมือนขอให้อายุเธอยืนยาวนะคะ พูดเป็นภาษาตุรกีว่า Çok yaşa Çok yaşa นะคะแปลว่าขอให้อายุเธอยืนยาวนะคะ มาตอนแรกเกดก็งงว่าคือมีคนหนึ่งจามแล้วทุกคนก็เหมือนอัตโนมัติอะพูดขึ้นพร้อมกันประโยคเดียวกันทุกคนนะคะ คือพูดคำนี้เออแล้วคนที่คนที่จามนะคะ พอเขาบอกว่าบอกว่าให้ขอให้เธอมีอายุยืนยาวเงี้ยแล้วก็บอกว่าเธอก็เหมือนกันนะอะไรเงี้ยก็แบบบอกว่า sen de gör ก็แบบเออเธอพวกเธอพวกเธอทุกคนก็เหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้อายุยืนยาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นวัฒนธรรมที่แปลกดีเหมือนกันเก๋ก็เพิ่งเคยเห็นอย่างถ้าบ้านเราถ้าแบบจามใช่ไหมเฮ้ยใครคิดถึงอ่ะทำไมจามอะไรอย่างเงี้ยมีคนคิดถึงแน่เลยเอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยก็แซวกันเป็นเรื่องสนุกสนานไปเลยที่นี่มันกลายเป็นเรื่องซีเรียสนะ <laughs> แล้วก็ตุรกีเนี่ยชื่อซ้ำกันเยอะมากนะคะ ทุกคนทั้งผู้หญิงผู้ชายชื่อแบบซ้ำซ้ำซ้ำกันเหมือนเหมือนเขาจะไม่รู้จักชื่ออื่นกันแล้วหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจคืออย่างในครอบครัวเอาอย่างฝั่งครอบครัวสามีเกตนะคะ คือปู่เนี่ยค่ะก็ชื่อนี้นะคะ นามสกุลนี้แล้วก็หลานหลานก็ชื่อเดียวกับปู่ก็นามสกุลเดียวกับปู่อีก มีเหลนอีกนะคะ เหลนก็ชื่อเดียวกับปู่นามสกุลเดียวกับปู่คือแบบในครอบครัวหรือคนที่ชื่อนามสกุลซ้ำกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ ที่ตุรกีเป็นเรื่องแบบว่าเรื่องธรรมดามากมันคือสิ่งที่ธรรมดาแต่ว่ามันแปลกกับสำหรับคนไทยนะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยเราจะไม่มีชื่อซ้ำกันนามสกุลซ้ำกัน แต่ที่นี่มันเป็นเรื่องปกตินะคะสำหรับคนที่ชื่อนามสกุลเหมือนกัน แล้วก็ที่ตุรกีเขาจะส่งพวงหรีดนะคะไปร่วมแสดงความยินดี อันนี้เกดงงมากนะคะ ตอนแรกอะที่ เกดไปเห็นเดินไปไปเที่ยวในเมืองในในในเขาเรียกว่าอะไรตรงนั้นอะศูนย์กลางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีร้านอาหารเปิดใหม่ใช่ไหมแล้วเขามีพวงหรีดเยอะมากนะคะ เต็มหน้าร้าน เกดก็แบบคิดว่าเขาขายพวงหรีดไว้ตอนแรก <laughs> นึกว่าเขาขายพวงหรีดแต่เขามีลูกโป่งมีอะไรเต็มเลยเหมือนเปิดร้านใหม่ฉลองอะไรเงี้ยก็ถามแฟนแฟนก็บอกว่าเขาเอามาแบบแสดงความยินดีนะคะ ก็มีชื่อมาเรียบร้อยเหมือนแบบถ้าบ้านเราเนี่ยพวงหรีดก็คือส่งไปงานศพแค่นั้นนะคะ แต่ที่ตุรกีไม่ว่าจะงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านใหม่หรือเฉลิมฉลองอะไร ก็สามารถส่งพวงหรีดไปร่วมยินดีได้นะคะ ตุรกีนะคะ อันนี้อาจจะเป็นความรู้ใหม่สำหรับหลายๆคนสำหรับเกดด้วยนะคะ <laughs> คือก่อนที่จะมาตุรกีเนี่ยเกดจะเข้าใจมาตลอดว่าตุรกีเนี่ยมันจะต้องเป็นอาหรับมีทะเลทราย ไม่มีหิมะมันต้องร้อนมากร้อนตับแตกนะคะ แต่ไม่ใช่เลยนะคะ พอมาถึงตุรกีมีหน้าร้อนแค่สามเดือน ที่เหลือก็จะเย็นๆหนาว มีหิมะหนาวมากถึงขั้นหิมะตกติดลบคือหน้ามือไปหลังมือ คือเราคาดหวังคาดว่าเรามีความคิดว่าตุรกีมันจะต้องร้อนใช่ไหมมันจะต้องเป็นอย่างเงี้ยแต่พอเรามาถึงมันแบบเป็นอย่างเงี้ย <laughs> เออหน้ามือไปหลังมือเลยคือแบบสรุปมันก็ร้อนหน้าร้อนมันก็ร้อนมากนะคะ แต่มันร้อนแค่สามเดือน แค่นั้นเองที่เหลือมันก็จะเป็นฤดูใบไม้ผลิใบไม้ร่วงแล้วก็หนาวนะคะ ตุรกีมีสี่ฤดู ก็ถ้าเกิดว่ามาเที่ยวตุรกีนะคะ เกดก็อยากให้มาช่วงฤดูแบบใบไม้ผลินะคะ หรือใบไม้ร่วงอะไรช่วงนี้มันจะอากาศมันจะดี เพราะว่ามันจะไม่ร้อนมากแล้วมันก็จะไม่หนาวมากอากาศมันสบายสบายเกดก็ชอบฤดูช่วงนั้น หรือถ้าใครชอบหิมะก็มาปลายปีนะคะ <laughs> มาช่วงธันวามกรากุมภาช่วงนี้ก็จะหิมะ แต่ว่าหิมะที่ตุรกีมันก็จะไม่ได้มีทุกเมืองนะ ไม่ได้มีทุกที่นะคะ ก็ส่วนมากก็มีนั่นแหละค่ะ ก็เราก็เช็คว่าเมืองไหนมันมีหิมะนะคะ อังคารานี่มีแน่นอน ตอนนี้ก็ตกเป็นพายุอยู่นะ <laughs> และก็ตั้งแต่เกดมาอยู่ตุรกีเนี่ยปีหนึ่งนะคะ ตุรกีไม่มีสตรีทฟู้ดเหมือนบ้านเรานะ ไม่มีเอ่อ night market ไม่มีตลาดนัดกลางคืนเหมือนบ้านเราที่บ้านเราเนี่ยมีทุกจังหวัดนะคะ มีตลาดนัดตอนเย็นตอนกลางคืนที่เราสามารถไปเดินเล่นชิลๆซื้อของกินแล้วก็เดินกินเงี้ยเกดไม่เคยเห็นที่ตุรกี แล้วก็ที่ตุรกีจะไม่มีแบบอาหารขายตามข้างถนนเหมือนบ้านเราที่แบบเป็นแผงหาบเร่คือเหมือนแผงตั้งโต๊ะอะไรเงี้ยไม่เคยเห็นไม่มี คือถ้าเราหิวเราก็ไปร้านอาหารเลย ไม่มีแบบว่าโอ๊ยเดินไปเจอร้านโตเกียวซื้อโตเกียวยี่สิบเดินไปเจอร้านยำซื้อยำถ้วยหนึ่งเนี่ยแล้วก็เดินกินมันไม่เคยเห็นแบบนั้นนะคะ ไม่มีอ่ะก็ถ้าหิวก็คือร้านอาหารอย่างเดียวเท่านั้นจะเป็นร้านอาหารแบบถูกหรือแพงอะไรก็ว่ากันอีกอย่างนึงนะคะ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับวัฒนธรรมที่เกดเอามาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ ก็ถ้าใครอยากเห็นวิดีโอใหม่ๆ หรือว่าอยากได้ความรู้ใหม่ๆในตุรกีนะคะ ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ บางทีเกดก็ไม่มีไอเดียเหมือนกันก็ไม่รู้ว่าจะเล่าอะไรให้ฟังบ้างนะคะ ถ้าอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์นะคะ เกดจะไล่อ่านตลอด แล้วก็สุดท้ายนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะ ให้เกดด้วยกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ ก็วันนี้เกดก็ไปแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ